สวัสดีค่ะ วันนี้นุกไม่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ นุกกำลังจะพาทุกคนนะคะ ไปกินซูชินะคะ ร้านเปิดใหม่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ว่าเป็นซูชิร้านไหนนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะคะ อืมตัวเมนูเขานะคะจะเป็นต้องสั่งจากหน้าจอแท็บเล็ตนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก่อนเราทานนะคะ เราบอกเขาว่าเราเพิ่งมาทานเป็นครั้งแรกนะคะ พนักงานก็แนะนำหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูเมนูอาหารกันดีกว่า แล้วก็นี่คือสี่จานแรกที่เป็นผู้ถูกเลือกของเรานะคะ ตัวนี้นุกสั่งมาลองทานนะคะ เป็นโอโทโร่คัดพิเศษ ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปเริ่มกินกันนุกต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่านุกเป็นคนที่ทานซูชิปลาดิบไม่เป็นเลย นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราลองทานนะคะ ปลาอื่นๆ นอกจากแซลมอนนะคะ หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ที่โต๊ะเรานะคะ เขาจะมีเป็นก๊อกน้ำแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เราสามารถนะคะที่จะเอาผงชาเขียวนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นผงชาเขียวนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็เปิดน้ำร้อนนะคะ ผสมได้นะคะ แล้วมันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือนุกไม่รู้ว่านุกอะใส่ผงเยอะไปหรือเปล่านะคะ <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะ ว่าจะเข้มข้นขนาดไหน ดูสิ สีเหมือนน้ำใบบัวบกเลยอะตอนเข้าร้านมานะคะ เขาจะมีใบนี้ให้เรานะคะ ก็เวลาที่เราทานเสร็จนะคะ ก็น่าจะใช้ตัวนี้นะคะ ในการสแกนนะคะ เป็น payment card นะคะ นี่ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในร้านซูชินะคะ เราก็ยังต้องมีเส้นนะคะ อยากทานมานานแล้วค่ะ เป็นอุด้งนะคะ เต้าหู้ทอด เป็นเต้าหู้หวานทอดนะคะ เอ่อ ตัวเนี้ยตอนที่นุกไปฟุกุโอกะ แล้วนุกได้ลองทานนะคะ นุกรู้สึกถูกใจมากนะคะ แต่ว่าหากินที่ไทยไม่ค่อยได้นะคะ หรือว่าเรายังหาไม่เยอะพอก็ไม่รู้นะ โอ้โฮ น้ำลายสอเลย คือช่วงเนี้ยนุกอะจะกินมากไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่านุกเป็นกรดไหลย้อนเนาะ ก็อาจจะสั่งมาเท่าที่สั่งได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า อ้อๆๆนุกลืม นี่เรามีเครื่องเคียงเพิ่มมาด้วยนะคะ เป็นเทมปุระรวมทอดนะคะ ก็จะมีกุ้งปลาหมึก แล้วก็เป็นพวกผักต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามากินคู่กับอุด้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจานแรกนุกของนุกนะคะนุกขอมาโดนที่เอ่ออุด้งเต้าหู้ทอดก่อนเลยนะคะ เต้าหู้เขาก็จะมาเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แผ่นบางๆนะคะ อันนี้จะต่างที่นุกเคยกินที่ญี่ปุ่นนะ ของที่ญี่ปุ่นจะเป็นแผ่นแบบใหญ่ๆหนาๆมาเลยนะคะ อันนี้ก็มาด้วยกันสามแผ่นนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่ท็อปปิ้งข้างหน้ามานุกไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรนะคะ เหมือนจะเป็นเหมือนคล้ายๆลูกชิ้นหรืออะไรสักอย่าง ตอนแรกนุกคิดว่าเป็นพวกไชเท้านะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เห็นไหมมันเหมือนเป็นลูกชิ้นปลาหมึกหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวลองกินกัน แต่ขอคนก่อนอืมซดน้ำก่อนเลยนะคำแรกอืมดีรสชาติมันแบบธรรมดาบ้านๆที่อร่อยอะงงเปล่าคือบางทีอะคนเรามันก็ไม่ต้องการอะไรพิเศษมากค่ะคือมันต้องการประมาณเนี้ยเป็นแบบซุปใสๆหอมๆนะคะแล้วก็ตัวเส้นนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมตัวเส้นกันอืมอืมก็ร้อนๆอืมอร่อยค่ะอร่อยมากในที่สุดก็คือถ้าเกิดคิดถึงการไปกินอุด้งที่ฟุกุโอกะนะคะเราก็มาใช้อุด้งของที่นี่นะคะทดแทนกันได้รสชาติโอเคเลยด้วยความที่นุกไม่รู้นะคะว่าตัวซูชิเนี่ยมันจะต้องกินกับซอสอะไรนะคะเพราะว่าเขามีซอสสองขวดนี้นะคะมันเป็น soy sauce กับอีกซอสหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นซอสอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เขียนนะคะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยแล้วปกติเวลาเราไปกินซูชิเนี่ยเขาก็จะมีเป็นพวกโชยุอะไรเงี้ยมาให้เราอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราก็เป็นคนโง่เรื่องซูชิไงเราก็เลยจะจิ้มมั่วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาที่จานนี้ก่อนนะคะเป็นเอ่อโอโทโร่นะคะคัดพิเศษคุณดูลายแล้วคุณดูข้าวผมชอบนะผมชอบการแบบปั้นข้าวเขาที่แบบปั้นข้าวมาแบบไม่แน่นเกินนะคะไม่เหมือนพวกร้านบุฟเฟต์ที่เราไปกินอะเออแบบข้าวเยอะๆแน่นๆตัดกำลังอย่างนั้นน่ะเอออันนี้คือแบบปั้นมากำลังดีค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะเดี๋ยวเอาวาซาบิแต้มนิดนึงน้อยไปเปล่าเอาอีกนิดนึงแล้วกันใครที่เป็นคอในการกินซูชินะคะถ้านุกทำอะไรผิดพลาดไปก็อย่าโกรธกันนะคะเพราะว่านุกเป็นคนกินซูชิไม่เป็นนะคะอันนี้คือเรากำลังเริ่มหัดกินอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดกัดมันจะเสียมารยาทใช่ป่ะต้องใส่เข้าไปทั้งคำนะคะแล้วดูซูชิกับหน้านุกเดี๋ยวเราจิ้มก่อนจิ้มยังไงวะโอ้โหไปละชีวิตการกินซูชิครั้งแรกโอ้โหทุลักทุเล <laughs> อ่ะกินเลยนะโอ้ยนุกก่อนนุกก่อนเอาน้องประกบคืนก่อนอ่ะสามสองหนึ่ง อืม อืม ละลายในปากเลย ไม่คาวด้วย เดี๋ยวขอปาด ขิงดองนะ เข้ามานิดนึง อืม ตัวข้าวเขาก็ดีอ่ะ คือปกตินุกอะเคยกินแบบยอมรับเลยนะ เคยกินแต่ฟูซูชิตลาดนัด ซูชิร้านบุฟเฟ่ต์ แล้วลักษณะข้าวนะคะของซูชิร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ กับร้านที่มันเป็นร้านซูชิสำหรับกินซูชิจริงๆอะมันมีความแตกต่างกันนะเว้ย เนี่ยอะโอเคเดี๋ยวลองดูจานต่อไปนะคะอันนี้ตัวนี้เป็นกุ้งหวานนะคะก็คุณเห็นข้าวเขาเปล่า อืมข้าวเขามันจะเป็นแบบนิ่มๆนะคะแล้วก็มีความแบบ เอ่อมันๆนิดๆแต่ไม่เหมือนข้าวมันไก่นะมันจะเป็นแบบเออมันๆหวานๆอธิบายไม่ถูกค่ะ ไม่ต้องอธิบายเยอะเดี๋ยวขอไปอีกคำหนึ่งเลยแล้วกัน จิ้มก่อน ใส่น้ำจิ้มน้อยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเสี่ยงไงไม่รู้ว่าอันไหนคือน้ำจิ้มที่ถูกต้องของมันนะคะก็เลยแบบใส่นิดหนึ่งก่อน กุ้งหวาน โก อืมกินได้เปล่าอ้าวกินไม่ได้นะ อืม ญี่ปุ่นรอบนี้ ที่มีคิดว่าจะไปนะคะในอนาคต นุกก็ต้องไปโดนซูชิที่ถิ่นกำเนิดให้ได้ เพราะว่ามาลองกินตอนนี้นะคะเปิดใจแล้วมาลองกินดูอย่างเมื่อกี้โอโทโร่ค่ะก็ไม่คาว อร่อยคือเนื้อมันละมุนละมุนมันอธิบายไม่ถูกอะมันมีความแบบ อืม มันๆหวานนิดๆละลายละลายนะคะคืออูมามิเอาง่ายๆอืม คำต่อไปนะคะคือ อ่าเป็นตัวแซลมอนนะคะ burn นะคะแซลมอนย่างนะคะแต่เป็นแซลมอน อะไรก็ไม่รู้นุกจำไม่ได้แล้วเหมือนเป็นแซลมอนพิเศษของเขาเหมือนกันนะคะสำหรับฤดูกาลนี้แต่เดี๋ยวนุกรู้สึกว่า น้ำจิ้มเรามันจะน้อยเกินไป เอาน้ำจิ้มนี้แล้วกันซอยซอส เหยาะๆลงไป จิ้มเข้าไปหนึ่งที แล้วเอาวาซาบิป้ายเข้าไปหน่อย ป้ายลงไป นิดนึง แล้ววาซาบิเขาก็ดีนะใครที่เริ่มหัดกินวาซาบินะคะนุกว่าของที่เนี่ยก็ก็ไม่แย่นะเออแบบมันมันมันไม่ขึ้นคอมากค่ะ ขึ้นจมูกสิไม่ใช่ขึ้นคอ เออ เออ อร่อย แต่รู้สึกว่าแซลมอนข้าวไปเยอะกว่า ซูชิอื่นๆที่หนูกินเนาะ จานต่อไปนะคะ มาชิมเทมปุระกัน ตัวนี้นุกไม่รู้มันเป็นอะไร มันเป็นหอยหรือ น่าจะเป็นหอยค่ะ น่าจะเป็นหอยโอตาเตะนะคะใช่ปะ เนี่ยเออเป็นหอย ทีเนี้ยปัญหาแหละ มันกินกับซอสอะไรวะ <laughs> ไม่กล้าถามพนักงานเขาด้วยกลัวเขาหาว่าบ้านนอก เอานี้ละกัน เพราะมันมีรูปปลาหมึกเห็นปะมีรูปปลาหมึก มีรูปปลาหลังปลาไหลมันน่าจะกินกับตัวนี้ได้ เออ เดี๋ยวเราลองจิ้มดู น่าจะใช่แหละ เพราะว่ามันมีความหนืดนะซอสเนี้ย อืม นุกคิดว่านุกน่าจะมั่วถูกแล้วมั้ง โอตาเตะเข้าปากแล้วนะ อืม อืม ก็ของทอดอะเนาะ ของทอดมันก็อร่อยทุกอย่างอะ <laughs> แต่ว่าซอสเนี้ย น่าจะกินกับของทอดเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันโอเค แต่เมื่อกี้นุกน่าใส่เยอะเกินไปก็จะมีความแบบเค็มๆนิดนึง อืม เอาเป็นว่านะคะ แต่นุกขอตัวนะคะ ไปจัดการพวกนี้ก่อน แล้วก็กำลังเล็งๆว่าเดี๋ยวนุกอะ จะ ลองสุ่มปลา ปลาดิบ มาทานเพิ่มนะคะ แต่เดี๋ยวขอ search ก่อนนะคะว่าอะไรที่มันปลอดภัยนะ ที่แบบว่าคนที่แบบไม่กินไม่ทานอาหารคาวอย่างเราอะพอกินได้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเราจะเลือกปลาอะไรมา นี่คือปลาอีกชนิดนะคะ ที่นุกจะเอามาลองทานในวันนี้นะคะ มันคือชูโทโร่นะคะ อันนี้ก็ นุกไม่เคยกินแฮะ นุกเคยทานโอโทโร่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเขามาลองว่าชูโทโร่จะเป็นยังไง เพราะราคามันก็แรงเหมือนกันนะ ชิ้นนี้แปดสิบบาทนะคะ เมื่อกี้นะคะ นุกไปหยิบเป็นเหมือนหอยปีกนกนะคะ ราดซอสเลมอนนะคะ กับ อะไรสักอย่างนึงจำไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ แล้วก็ เราเสี่ยงนะคะ ที่จะตอนแรกนุกก็จะสุ่มหยิบเว้ย แต่ว่านุกเห็นปลาแต่ละอันอะมันดูแบบ น่ากลัว นุกไม่มั่นใจว่านุกจะสามารถทานได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยเอาที่เขาว่ามันทานง่ายมาไว้ก่อนนะคะ ก็เมื่อกี้เราทานโอโทโร่ไปแล้ว นุกทานได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอร่อยด้วย อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้เป็นชูโทโร่นะคะ เขาว่ามันเป็นส่วนที่อร่อยเหมือนกันนะคะ ในตัวของปลาทูน่านะคะ วันนี้เราก็จะมาลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่อย่างน้อยเนี่ยการมาทานซูชิในวันนี้มันก็ทำให้นุกรู้สึกว่าไปญี่ปุ่นรอบหน้าเนี่ยนุกจะต้องลองไปกินพวกซูชิปลาดิบให้ได้เลย ฉันจะต้องไปกินซูชิปลาดิบให้ได้เลยประมาณนั้น แต่นุกก็เป็นคนที่จับตะเกียบกากมากเลยอะนุกก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่าอะไรนุกหรือเปล่านะ ถ้าเราไปกินที่นู่นนะนะ จิ้มเข้าไป คือปกตินุกเห็นคนจิ้มนะคะ เขาจิ้มแบบเอาข้าวข้าวจิ้มไปนิดนึงอะ แต่นุกเป็นคนที่แบบ ด้วยความที่เราเป็นคนขี้คาวใช่ป่ะ เราอยากให้แบบตัวน้ำจิ้มอะมันโดนปลาด้วยเว้ย เออ มันก็จะลำบากลำบากหน่อย หรือใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะคะ ในการกินซูชินะคะ ก็รบกวนนะคะ คอมเมนต์แนะนำใต้คลิปด้วยนะคะ อ่ะ คำนี้ใหญ่มาก เราจะกินเข้าไปทั้งคำ สาม สอง หนึ่ง อืม อืม เนาะ มันรู้สึกชอบคำนี้มากกว่าโอโทโร่ฮะ รู้สึกว่าโอโทโร่ก็อร่อยนะคะ ละมุน แบบละลายไปในปากเลย แต่ว่า มันมีความ เลี่ยนกว่าตัวเนี้ย อืม ตัวนี้มันจะไม่ค่อยเลี่ยนเท่าโอโทโร่นะคะ โอโทโร่รู้สึกว่ากินกินไปพอกินไปทานทานไปเยอะๆอะค่ะ อย่างทานไปสองคำก็จะเริ่มแบบเริ่มเลี่ยนละ อืม อืม อร่อย แสดงว่า ตอนนี้ทุกคนพบแล้วนะคะว่านุกอะ level up แล้วสามารถกินปลาดิบได้เพิ่มอีกสองชนิดนะคะ นอกจากแซลมอนก็คือโอโทโร่แล้วก็ชูโทโร่ เย้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพัฒนานะคะ กินพวกปลาแบบ เพราะว่าถ้าเป็นปลาพวกแบบเนื้อแดงมากๆอะ รสชาติมันจะคาวนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เพราะตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ติดตามพัฒนาการของนุกไปนะคะ ว่านุกจะสามารถนะคะ กินปลาดิบได้แบบเทพๆนะคะ แบบพวกคุณตอนไหนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปโซย จานที่เหลือก่อน เราจะได้กลับบ้านนะคะ คิดตังค์แล้วกลับบ้าน อันนี้กินต้องกินด้วยปะ คงไม่ต้องมั้ง เขาคงจะวางประดับเฉยๆ น้องหอยปีกนก อันนี้จิ้มดีปะ จิ้มนิดนึงละกัน เข้าไปนิดนึง ไม่คาว แต่ตอนที่หนูกินเข้าไปเมื่อกี้ มันมีความแบบ ขมๆนิดนึง นุ้ไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะว่า เปลือกมะนาวนะคะ ที่เขาวางมาบนบนตัวปลาหมึก เอ้ยหอยปีกนกหรือเปล่านะคะ มันมันไปสัมผัสโดนนะคะ แล้วมันก็เลยแบบมีความขมๆนิดนึง แต่พอลองเคี้ยวเข้าไปนะคะ ก็ อืม โอเคค่ะ ตัวเนี้ยหอยปีกนกเนาะ มันก็จะหอยปีกนกอ่ะ คือมันก็จะแบบไม่ได้มีรสชาติอะไรมากนะคะ จืดๆ แต่มันจะกรึบๆ เออ เหมาะกับคนที่ชอบแบบกินของกรึบๆอ่ะ อืม ก็โอเคค่ะ ก็ดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรา ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวนุกขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันอีกทีนึงนะคะ กับความประทับใจนะคะ ในร้าน ร้านนี้ชื่อร้านอะไรวะ sushiro คือเดินเข้ามาในร้านเขายังลืมชื่อเขาเลย sushiro นะคะ เป็นร้านเอ่อซูชิสายพานนะคะ ที่แบบว่าบินข้ามมาเปิดสาขานะคะมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนุกนะที่ได้ทานซูชิสายพานนะคะ mission complete ละสำหรับปลาดิบ เจอกันจ้า ตอนนี้กำลังไปเช็คบิลนะคะ อิ่มพุงกางเลย แต่ว่านุกเห็นโต๊ะนะคะ อื่นๆเนี่ย จานเขาแบบเรียงสูงเลยนะ เป็นตึกแบบ อื้อหือ สามสี่ชั้น แต่ว่าของนุกเนี่ย จิ๊กนึง พนักงานถามเลยว่ารับอะไรเพิ่มไหมคะ แต่คือนุกแบบช่วงนี้กินได้น้อยนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ ก็เลยทานได้แค่นี้ แล้วก็เอ่อเป็นคนที่แบบว่าทานปลาดิบไม่เก่งด้วย ตอนนี้กำลังหัดทานอยู่นะคะ ก็เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เราค่อยมาล่าใหม่นะคะ รอบหน้าว่าเรามีปลาดิบอะไรที่เราทานได้เพิ่มเติมมั่งนะคะ เราจะต้องแข็งแกร่งให้ได้ ก่อนไปญี่ปุ่นรอบหน้า สู้ๆ เย้ เฮ้ย มันมีตัวมาสคอตของร้านเขาด้วยค่ะ เป็นเหมือนแบบ เออเป็นไก่ เป็นอุ๋งนะคะ แล้วก็เป็นแพนด้านะคะ เออเหมือนถือซูชิอยู่นะคะ แล้วก็เป็นพวกเนื้อไข่หวานกุ้งอะไรพวกนั้นอะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็นั่งย่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่า เป็นกรดไหลย้อนนี่เรื่องมากมากนะคะ ทานน้ำหลังมื้ออาหารก็ไม่ได้นะคะ ต้องรอประมาณสักสิบห้านาทีก่อนนะคะ แล้วก็อย่าเดินเลย ต้องนั่งย่อยนะคะ เราก็เลยแบบออกมานั่งย่อยนะคะ หน้าร้าน sushiro นะคะ เดี๋ยวนั่งสักประมาณห้านาทีสิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเดินซื้อของกันต่อนะคะ ความประทับใจในมื้อนี้นะคะสำหรับการลองทานซูชิของนุกนะคะ บอกได้เลยว่านิ้วโป้ง งอนหลอก <laughs> มุกมุก นิ้วโป้งนี่คือยกนี่คือเยี่ยมนะคะ โดยเฉพาะโอโทโร่ sushiro อะไรนะ ชูโทโร่เออโอโทโร่กับชูโทโร่นะคะเท่ากับว่าตอนนี้เรามีปลาดิบที่เรากินได้สามตัวแล้วนะ รวมแซลมอน เย้ ก็ใครที่ยังไม่เคยทานซูชินะคะ นุกอยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ เหมือนที่นุกเปิดใจนะคะ เพราะนุกเองก็เป็นคนที่ทานของคาวของดิบไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาลอง คือถ้าทานอ่ะ นุกอยากให้คุณอ่ะเริ่มทานจากแบบร้านที่เป็นร้านซูชิไปเลย แบบของที่แบบดีๆไปเลยอะค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณแบบไม่เฟลไม่ผิดหวังนะ ก็อย่างนุกเนี่ย เออ นุกก็ลองมาเริ่มทานที่ sushiro ดูนะคะ ยังไงก็มาเถอะ ตอนนี้นุกอยู่ที่หน้าสาขาปิ่นเกล้านะคะ ฝากเอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ใครอยากให้กำลังใจนุกนะคะ กด subscribe ถูกใจแล้วก็ไลค์นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ นุกจะไปทานร้านไหนต่อนั้น ตามไปดูกันค่ะ บ๊ายบาย